ไหนลูก กะหาก็ได้ย่างมาเบิ่งนี่แหละจ้ะ เสียดายหญ้าอยู่นี่ <laughs> กินไปประมาณสามงานจ้ะ อย่าเฮ็ดกันเด้อลูก เป็นยังไงจ๊ะ น้องช้างน้อย กับน้องมุกดา สิขึ้นแล้วเนอะลูก หืม กินให้มันอิ่มแล้ว แม่เงิน แม่เงิน อย่าทำนะลูก เงิน อย่า อย่า ไม่เอานะ โอ้ย ขึ้นยากอยู่แท้ค่ะล่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ย ตาย สูงอยู่เด้ค่ะ นี่ เงิน เงิน อย่าทำนะลูก ไป ไป เข้าคอกไปลูกไป เงิน เว้าง่ายไปลูกไป เงินเอ้ย พาลูกเข้าคอก พุ้นน่ะ สาวน้อยลูกเจ้าไม้จ้ะ น้องใบเฟิร์น